เปิดหาคีดิเฮียเปิดหาคีดิมึงอะเปิดหาคีดิสัตว์ไอ้เฮียนี่ตัวอีสปอร์ตนะไอ้สัตว์ นี่มึงดูตัวอีสปอร์ตอยู่ไหน
ทางมาหน้าคุก
ใหญ่มาแล้วไอ้สัตว์
กรุ๊ปใหญ่มันกรุ๊ปใหญ่
ไอ้เหี้ยไม่เล็กแล้ว
มาเล็ก
ใหญ่มานะ
เต็มเลยเต็มเลย
เพื่อนเรากลุ่มหนึ่งอยู่คาสิโนอ่ะมันไม่ได้ไป สี
มาเร็วๆมาเลยมาเลยมาระวังไปมาเลยแพ้แล้วไอ้สัตว์แพ้แล้วโดนอุ้มอีกรอบแล้ว
ไป
โอ้ไม่แพ้ไม่เบอร์อ่ะ
แน่
ทำไมเบอร์เฮียละมากันอยู่4 คนในสัตว์
ตอนนี้ชนะเลยจะไปแพ้ได้ไง
ไปไม่ยังลงไม่หมดนะ
โอ้โหแม่งเยอะจัด
อยู่นะ
เอาอา8มันไล่เบาผมอยู่
3 4เข้ามา3 4เข้ามาดูดิ3 4เข้ามา3 4เข้ามา
ออนโชว์ไปออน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 
เอามัน
ออนมึงไหวมึงไม่ตายออน เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยกูยิงได้ชุบเพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนหน่อยดิ โอเค ค่อยๆดันไปชุบเพื่อนค่อยๆดันไป ไหนเดี๋ยวยิงให้
ยิงงาน3 4หน่อยพี่ยิงงาน3 4หน่อย
เฮ้ยตรงหน้าคุกเร็วๆ
เดี๋ยวพูดครับพูดที่สองแล้วนะ
พี่ยูให้ผมไม้เดียว
ปืนยิงอ่างอยู่ดี
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนไล่ชุบเพื่อนก่อนไล่ชุบเพื่อนก่อนไล่ชุบเพื่อนเร็ว
ๆชุบอ้อนอยู่ครับชุบอ้อนอยู่ชุบอ้อนอยู่
ครับ
เอ้าโอเคโอเคพี่
ช่วงนั้นไงมโนไอ้สัตว์
ตายไม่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 ตาย
โดนแล้วเป็นที่อะไรโดนแล้วเป็นที่อะไรปัญญาอ่อนไอ้มโนไอ้สัตว์
เรื่องเป็นที่อะไรเรื่องเป็นที่อะไรครับพวกมึงไอ้สัตว์ มาแล้วไอ้เหี้ย
เปิดหาคีดิเฮียเปิดหาคีดิมึงอะเปิดหาคีดิสัตว์
เข้าเหรอตัวไหนเข้าวะ
เปิดหาคีดิมึงเปิดหาคีดิ มึงเปิดหาคีดิมึงเปิดหาคีดิเปิดสิเอาบูดิสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ตัวอีสปอร์ตนะไอ้สัตว์ นี่มึงดูตัวอีสปอร์ตแหกตาดูแล้วไปจำ
ผมเตือนหลายผมเตือน3-4 รอบ
เฮ้ยอะไร
เจตื่นเจตื่น
แบบเก็บพี่
แล้วเก็บแล้วพี่เก็บแล้วพี่เก็บแล้วพี่สวนเลย
เก็บ
เอ้าโอเคโอเคพี่
ช่วงนั้นไงมโนไอ้สัตว์โดนแล้วเป็นที่อะไรโดนแล้วเป็นที่อะไรปัญญาอ่อนไอ้มโนไอ้สัตว์
ตายไม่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 ตาย
เรื่องเป็นที่อะไรเรื่องเป็นที่อะไรครับพวกมึงไอ้สัตว์ มาแล้วไอ้เหี้ยเข้าเหรอตัวไหนเข้าวะ
เปิดหาคีดิเฮียเปิดหาคีดิมึงอะเปิดหาคีดิสัตว์เปิดหาคีดิมึงเปิดหาคีดิ มึงเปิดหาคีดิมึงเปิดหาคีดิเปิดสิเอาบูดิสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ตัวอีสปอร์ตนะไอ้สัตว์ นี่มึงดูตัวอีสปอร์ตแหกตาดูแล้วไปจำ
ผมเตือนหลายผมเตือน3-4 รอบ
เฮ้ยอะไร
เจตื่นเจตื่น
แบบเก็บพี่
แล้วเก็บแล้วพี่เก็บแล้วพี่เก็บแล้วพี่สวนเลยเก็บ
เก็บ
เก็บได้แล้วเก็บได้แล้วเก็บได้แล้ว ฮาคิมึงอยู่ไหน
อ๋อลุงต่อยลุงยังต่อยอยู่เลยลุง หัวไรเหี้ยโจร
เพื่อนอยู่แล้ว
หัวไรเหี้ยโจร
ลุงชูพี่เป๊ปเอ้ยชูพิชาอยู่ครับชูพิชาอยู่
ไม่ตายไม่ตายครับลุง
ไม่มียากันให้กูป่ะขอยากันหน่อยดิขวดนึงมียากันป่ะ148 148ใครมียากัน148
ใครมียากันเอาให้ลุงหน่อย
เฮ้ย148 148ใครมียากันใครมียากัน
แก คี
อ้อนอุ้มลงหน่อยดิ
ฮาคิอยู่ไหนบร ผมมาแล้วลุง
ยากันมียากันปะ
แค่นั้นแหละ ผมเมเอาไปหนึ่งชิ้น แล้วผมมากับไม้วอตคิวแค่นั้นแหละกูหูมา
อะไรไมวอตคินไมวอตคิวออยเวทเหรอ
ไอเวสเลี้ยวผ่านแล้วผมรับน้องผมก่อน
จนไอ้เหี้ยแก๊งฟาร์มไอ้สัตว์ที่ชุด
เฮ้ยตาคีบรตอนนี้
ไหนที่ไหน
กันไปครับยา
นอนหรือตายไหนไอ้เหี้ยกูคิดว่าตายสัตว์ ไม่มี
ได้นะ
ของซ่อมปะ
ไม่มียานะแป๊บนึง
ช่วยพี่ไอ
อีหน่อยดิมารับอีหน่อยดิหลังบ้านเลสอ่ะเหี้ยเยอะเลย
โอ้ยเฮียบึ้มบัมซัมเบ้มาก
ผมไม่อยู่นะผมมารับไฮเวสนะ
ไม่มีของซ่อมปะ
ผมไปเอาก่อด้วยนะมีอยู่นะ
คนที่อยู่เยอะนะระวังนะ
เฮ้ยไปเจอกันเลเบลล่างไหมไอ้เหี้ยไป
แล้วตีแล้วใช่ไหม
ต้องรีของไปรับพี่ตีหน่อย มีใครไปรับพี่ตียังอ่ะ
ยังเยอะมากมันเยอะมาก
เยอะ
กูอยู่ตอนนี้กูอยู่แถวนี้แหละ
มันไม่ไหวมันไม่ไหวไอ้เหี้ย มันเก็บลงที่ไหนแล้วตะกี้นี้ยังไม่ไอ้เหี้ยอ้อนคนเดียวยังเก็บไม่ลงเลยสัตว์
ครับลุงนี่ผมเห็นด้วย
เรียงไงอี อีรอยังพี่
หารถอยู่โดนบัมสนั่นหวั่นไหว
ผมเฉยเลยผมไม่ติดคุกมาพี่ผมติดคุกมาติดมาพี่ใจเย็นดิ เฉยเลย
ใครก็ได้ฝากซื้อน้ำมันถังน้ำมันให้หน่อยดิ
มีครับมี
เลเวลล่างมันมีที่ลบถังปะ
ไม่มีมีอะไรครับ
โอเคโอเค
เฮ้ยตีเอ้ยใครยังไม่มาไปดูไอ้ตีดิตีมันส่งจีมาเหมือนอยู่แถวที่เดิมเลยอ่ะ
กำลังไปลุง
น้ำมันหมดไอ้เหี้ย ไกล
ผมวนกลับไปดู
เลเวลล่างโล่งนะเข้าได้
โอเคเดี๋ยวพาออนไปรีของก่อน
เออตีส่งคนไปรับนะเว้ย อยู่แถวนั้นไว้อ่ะเดี๋ยวเจอกัน
เอาเข้าไประวังแค่นี้ครับ
ลุงได้ถังยังครับ
ได้ละได้ละได้ละ
ลุงเดี๋ยววันนี้ผมไปเร็วนะครับ
ครับ
เพราะว่าผม นัดลูกไว้เดือนกว่าแล้วครับ
อ่า
ลุงแล้วก็
มันไม่มีเราอยู่
เรื่องเมื่อคืนอะ
อะไรนะ
ป้อนข้าวเหนียวมัน
อ่าเป็นไงบ้าง
มีความลับอะไรจะบอกครับลุง
ว่า
ลุงสวัสดีครับ
น้องเวฟเหลือกรอบ8 ตัวครับ
มีมาเอาเวทมา
ไปละ900
963ครับลุง
โอ้ยพี่เบาน้องเบาเบาน้องอย่าไปกดตามไปกดตะโกนกดดันเขา
ไอชิโร่ขอกระสุนหน่อยดิ
พี่ยูกรอบเหลือ8 ตัวพี่
โอ้ยเหี้ยตอแหลไอ้ย่อตอแหลแล้ว ตอแหล
จะด่ากันเพื่อ
ไอชิโร่
มันกินไม่กันไม่ได้
พี่ยูมีชุบไหมครับพี่ขอชุบหน่อยได้ไหม
1 4 8เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัวน้องวันนี้เดียว
ไอเวทได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
32 32
เปิดหมดยัง
ของจริง
เปิดหมดยัง
ครับพี่
ไอเวท
เปิดครับ
ลุงเอาเหลือ
ดูดิว่าได้เท่าไหร่
เอา
อยากรู้
เหลือ8 ตัวครับลุง
ใช่เหรอไอออน
จริงครับ
ถ่ายรูปมาดิ
โดนอุ้มเอ๋อกันหมดเลยมันหอมหายหมดเลยพวกมัน ลุงก็ให้น้องๆมันเนาะ
พี่แก๊สไม่ใส่ของกรอบปะเดี๋ยวลองหวดไม้ทีนึง